สวัสดีค่ะ การจะเป็นครูวิทย์คณิตที่ดี จะต้องมีการวัดแววความเป็นครู เพื่อเป็นตัวทดสอบว่าใครที่มีคุณสมบัติ และเจตคติที่ดีที่จะประกอบวิชาชีพครูได้ค่ะ
สำหรับข้อสอบวัดแววความเป็นครู จริงๆแล้วเรามีหลายคุณลักษณะที่จำเป็นนะครับสำหรับคนที่จะมาเป็นครูเนี่ยนะครับนะฮะเช่นมีความรับผิดชอบสามารถถ่ายทอดได้ ซึ่งองค์ประกอบต่างๆเหล่านี้เราบรรจุเข้าไปในข้อสอบการวัดคนที่จะเป็นครูนะครับ
โดยการวัดแววความเป็นครูนั้นจะต้องประกอบไปด้วยการมีจิตพิสัยที่ดีต่อการเป็นครูค่ะ
จิตพิสัยเนี่ยเป็นอีกด้านหนึ่งซึ่งมีความจำเป็นมากเราเลยต้องคัดเลือกคนที่มีความรู้และมีจิตพิสัยที่ดีต่อการเป็นครูเพื่อจะส่งให้เขาเรียนต่อเขาจะเป็นครูวิทยาศาสตร์ที่ดีขึ้นในอนาคต
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี